ครับ นี่กำลังมีกลุ่มเสี่ยงครับ พระอสมกำลังตรวจเช็คร่างกายของเจ้าพระอธิการ เครียด ผ่านไม่ผ่านแล้วจะรู้ครับ
เขาฟังโดนเติบได้หลวงพี่
มันบ่แม่นหยังเด้มันสิ
ฮะ
เขาฟังโดนเติบ
จาม
เรามีน้ำมูกเนี่ย
เอาเอาน้ำหยอดใส่หันตัว ว่าหยอดใส่
หักเลยเด้อ หักเลย มันมีหม่องบักหักมัน
หักแล้วหนีไกลๆขั้นสองขีดอันนี้ไผหนีมัน โอ้มันสิจามเนี่ยมันบ่เจ็บ
ที่จำเหรอครับ
ได้บ่เบิ่งนะมันขึ้นจังไดก็เดี๋ยวนี้
อบรมมาหมาด
คันขึ้นซี่บ่เป็นหยังคันขึ้นฮอดคันขึ้นซี่ก่อนไปเข้าไปเลย
สอบมาหมาด จาก พระอสม
เก็บเสื้อผ้าได้เลยเข้าโรงพยาบาล
เอาบ่ไปโรงพยาบาลข้านเบิ่งขาเขา ตัวซี่นี่ปกติ
ครับถ้าขึ้นขีดเดียวบ่
ตัวที่นี่
คันคันคันขึ้นที่ก้อนนี่เรียบร้อยเลยแหละครับ
เป็นหยัง
สองขีดนี้ท่อง
คันบ่ขึ้น ต้องรอกัน
รอสักครู่จ้าประมาณหนึ่ง
การมื้อนี้บ่ขึ้นอีกสามมื้อเดี๋ยวไปตรวจให้ใหม่ ต้องรอออกอาการ
อีกสองมื้อ รอดูอาการสองสามวันถ้ามีอาการไข้ก็อย่าไปใกล้คนอื่นนะ
เราบ่ไปใกล้แล้วเราไปบินบาต ผ่านอยู่ดอก
ผ่านอยู่
เขา
อืม
เขาบ่ได้ใกล้ดอก
ไปขึ้นโซซีก่อนนะ
สองขีด
<laughs>
อ่อนซ้อน
มาแล้วหนึ่งขีดจ้า
รอก่อนนะครับอีกสิบห้านาที
รอสักครู่ รอสักครู่นะคะเห็นแล้วหนึ่งขีดนะคะเนี่ย หนึ่งขีดแล้วนะคะ ถ้าขีดสองตามมาแล้วก็ไปได้จ้าไม่ลาไม่สั่งจ้า
โอเคเตรียมโทรกันรถอะไรคนขับรถมา นี่ นี่ตัว บ่แล้ว
ว่าเป็นแต่พระพุทธรูปยังวะ ง่ายกูบ่ตายเด้อคันบ่ได้อ่านประวัติ <laughs> ฮะ
ยังจ้า
โอ้ยมันบ่ขึ้นง่ายปานนั้น
รออีกสิบห้านาทีคันสิบห้านาทีบ่ขึ้นอีกสามมื้อเดี๋ยวไปตรวจให้ บ่ไอติมบ่อยาก
อยากจะจะของมากิน
โอ้ยเว้าแฮงบ่ได้เด้อแม่ค้าบ้านเฮาเด้ออย่าเด้อ ว้ายบ่เลี้ยงบ่แม่ค้านี่ บ่ถวายพระบ่
อันตัวนี้ที่มันสิแล่นนี่บ่ม่วน
ครับตัวขีดนี่ล่ะ
เออเนี่ยนะ
ถ้ามันขึ้นตัวที่ก่อนไปขึ้นตัวซี่ก็คือจบ
จบเลยแล้ว
ถามไปขึ้นตัวซี่ก่อนก็รออีกสิบห้านาที
แต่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 พอ ไม่แล้วมัน
อ๋อ
คันบ่ขึ้นภายในสิบห้านาทีคันบ่ขึ้นอีกสามมื้อเดี๋ยวผมสิจัดการให้
ไม่เห็นว่ากันนะ มันเป็นแต่พวกสกปรก
อ่ะ การรอดก็มีเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
กินพวกเราทุกแก่ ว่าเขากิน
เอาไปก่อนสำนีก่อนเด้อ หกสิบพันนี่ดอกนะ เจริญพร